ข่าวด่วนครับทุกคน บอสโจออกคำสั่งลับที่ไม่ลับให้กับลูกทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ โดยทางด้านบอสโจนะครับได้โพสต์บน Facebook ส่วนตัวนะครับ โดยมีข้อความที่บอกว่าศิลปินและคนในองค์กรสาวน้อยจะพูดอะไรในการทำคลิป จะขีดเขียนอะไรลงโซเชียลให้ระวังกันเยอะๆนะครับ อันไหนสุ่มเสี่ยงที่จะมีดราม่าให้หลีกเลี่ยง ห้ามพูด ห้ามเขียน ห้ามนำเสนอ เพราะพูด เพราะเขียนออกไปแล้วเนี่ยมันเอาคืนไม่ได้ ให้เสนอในเชิงบวกทำคลิปเพื่อความบันเทิง รายงานสถานการณ์ ด้านหน้าเวทีและหลังเวที ให้แฟนๆได้ชมนะครับในรูปแบบเว้านัวหัวม่วน ให้คนชมมีรอยยิ้ม มีความสุข โซเชียลมาแรงสังคมภายนอกและสังคมคนนอกจับตามอง อยู่ให้เป็นอยู่ให้ได้อยู่ให้รอดนะครับ จบข่าวเข้ากลุ่มได้เลยวันนี้ 9 คืน 999 นี่นะครับ ทางด้านบอสโจครับทุกคนได้มีการฝากไว้อีกนะสำหรับกลุ่มปิดนะครับ ทุกคนก็ ความหมายที่บอสโจอยากจะสื่อนะครับ ก็อยากจะบอกไปถึงลูกทีมนั่นแหละครับทุกคนเพราะว่าสิ่งไหนที่ขีดเขียนลงโซเชียลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโพสต์บน Facebook ส่วนตัวบนแฟนเพจนะครับ หรือกลุ่ม คำไหนที่จะก่อให้เกิดดราม่าครับทุกคนหรือพาดพิงไปถึง สิ่งอื่นนะครับอุ้มอิ้มมองว่าบอสโจเนี่ยก็น่าจะมีการเตือนนะครับ ทางด้านลูกทีมประจำอยู่แล้ว เพราะว่าเขามีการแบบว่าประชุมกันนะครับ ทุกสัปดาห์อยู่แล้วใช่ไหมครับสำหรับทางด้านบอสโจเนาะซึ่งก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ก็มีหลายเรื่องหลายราวนะครับ มีดราม่าอะไรที่มันเกิดขึ้นเหมือนกันนะครับ ทุกคนก็ บอสโจก็คงอยากจะออกมาเตือนนะครับสำหรับทางด้าน ลูกทีมแหละนะครับ ทุกคนเพราะว่าตอนนี้เนาะก็มีดราม่าอย่างที่บอกนะครับ ว่าข่าวก่อนหน้านี้ที่อิมได้นำเสนอข่าวไปก็เป็นการที่อาจจะคิดน้อยไปหน่อย อาจจะเป็นการพูดที่ อยากจะให้เกิดความสนุก แต่ทีเนี้ยบางทีมันเกิดความละเอียดอ่อนกับจังหวัดนั้นๆนะครับอุ้มคิดว่าก็น่าจะมีการเห็นตัวอย่างนี้แหละบอสโจก็เลยได้ออก มาโพสต์นะครับ เตือนสมาชิกในทีมนะครับเนาะ บอสโจก็ยังเผยอีกนะครับว่าผมเนี่ยประชุมทีมงานแล้วและเขียนบอกในกลุ่มสมาชิกในวงไปแล้วนะครับ ก็เลยเอาข้อความนี้เป็นคำสั่งลับที่ไม่ลับนะครับ มาเปิดเผยต่อสาธารณชนนะครับ ให้เบิ่งสื่อๆดอกนะครับเผื่อมันเป็นประโยชน์นั่นเองครับทุกคนเนาะก็ถือว่าเป็นประโยชน์แหละครับทุกคนนะเพราะว่าบางทีเนี่ยทางด้านบอสโจครับทุกคนเขาก็อยากจะส่งผ่านส่งต่อความรู้สึกนี้เนาะให้กับทางด้านสังคมบนโลกโซเชียลด้วยครับทุกคนเนาะไม่ใช่แค่เป็นคือสิ่งที่บอสโจกำลังจะสื่อเนี่ยมี่มองว่าไม่ใช่แค่ลูกน้องหรอกที่บอสโจอยากจะสื่อ คงจะอยากสื่อถึงคนภายนอกด้วย ให้เกิดประโยชน์กับคนภายนอกด้วยอะไรแบบนี้ครับทุกคนอย่างอุ้มอิ่มเองเนี่ย ได้เข้ามาอ่านแล้วในโพสต์ของบอสโจก็เกิดประโยชน์กับเราเองนะว่า เวลาเราจะพูดหรือว่าเวลาเราจะพิมพ์อะไรลงบนโซเชียลเนี่ย อันไหนที่จะเกิดสุ่มเสี่ยงที่มันเป็นดราม่านะครับเราก็จะไม่โพสต์ครับทุกคนเพราะว่าบางทีเนาะเราคิดอะไรได้บางคนเนี่ยคิดอะไรได้ก็คือรีบโพสต์เลยแล้วก็ไม่นึกถึงความเสียหายที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตเนาะเพราะฉะนั้นแล้วมิมมองว่าเป็นประโยชน์มากๆนะครับที่บอสโจเนี่ยเอามาโพสต์นะเป็น คำสั่งลับที่ไม่ลับนะครับให้กับ FC แฟนคลับนะครับทุกคนเนาะเนี่ยคนก็ มาแสดงความรู้สึกกันเยอะมากๆเลยนะครับทุกคนเนาะ นะครับนะเนี่ยบางคนก็ต้องบอกว่าต้องระมัดระวังครับคิดก่อนทำเสมอไต่ตรองก่อนนะครับรักองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับนะครับครับทุกคนหลากหลายคอมเมนต์มากๆอยู่ให้เป็นเย็นให้พอนะครับ นะครับไลค์กดแชร์กันเยอะมากๆเนาะก็จะเป็นลูกทีมนะครับทางด้านบอสโจนั่นแหละครับมากดไลค์กดแชร์นะครับนี่นางเอกออมแอมก็บอกว่าครับพ่อนี่นะครับทุกคนเนาะก็เป็นข้อความเป็นประโยชน์แหละให้กับแฟนคลับ FC ด้วยนะครับแล้วก็ให้กับคนในองค์กรด้วยครับทุกคนเนาะว่าเวลาจะนำเสนออะไรแบบนี้นะครับทุกคนก็ให้มันเป็นแบบในด้านของเชิงบวกนะครับบอสโจก็คงจะอยากสื่อแบบนี้นะครับเนาะอ่ะ อันนี้คอมเมนต์บอกว่าติดตามสาวน้อยก็ยอมเบิ่งแล้วมีความสุขนะครับซุมใดดราม่าก็ปล่อยวางมันไปครับนะครับเห็นหลายข้อความแบบว่าเป็นตา ฟ้องเอาเงินอยู่นี่นะครับบัตรยามเพิ่นฟ้องอีหลีน่าเศร้าคอตกนะครับ นะครับเนาะอ่ะ สำหรับคลิปนี้นะครับอุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับก็เป็นกำลังใจให้ทางด้านนะครับกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้เนาะไม่ว่าจะเป็นวงไหนที่เจอดราม่าต่างๆครับทุกคนก็ นั่นแหละครับทุกคนมันก็เป็น อย่างที่บอสโจบอกนะครับอันไหนที่เกิดการที่เป็นแบบว่าส่อ กลุ่มเสี่ยงที่มันจะเกิดดราม่านะครับก็ นะต้องแบบว่าต้องคิดดีๆไตร่ตรองดีๆด้วยก่อนจะโพสต์อะไรลงมานะทุกคนเนาะบอสโจก็อยากให้โพสต์อะไรที่แบบเป็นเชิงบวกอะไรแบบนี้นะครับรู้สึกยังไงนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้แล้วก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิ่มข่าวกระแสด้วยก็แล้วกันนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝากพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็ ช่วงนี้นะครับทุกคนต้องบอกว่าโอ้โหกระแสเพลงไม่ว่าจะเป็นเพลงของบอสโจน้องอุ๋งอิงคือมาแรงมากครับทุกคนตอนนี้คือ ไม่ว่าจะเป็นชาร์ตต่างๆเนาะก็เริ่มทยอยติดกันแล้วครับทุกคนก็ตอนนี้คือผลงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยคือปล่อยออกมากันแบบรัวรัวรัวมากนะครับเนาะล่าสุดเนี่ยพระเอกวัดศิวดลก็ได้มีการไปเข้าห้องอัดแล้วนอกเหนือจากพระเอกวัดศิวดลแล้วก็มีน้องเพชรพลอยอีกใช่ไหมครับที่กำลังจะเตรียมตัวปล่อยซิงเกิลใหม่แล้วก็มีหัวใจคิดฮอดของบอสโจอีกทุกคนโอ้โหสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดคือสร้างสรรค์ผลงานนะครับมาให้พวกเราได้แบบว่า ชื่นชมนะครับได้มาเสพผลงานกันเยอะมากๆครับทุกคนก็เป็นกำลังใจให้กับทางด้านผู้บริหารนะครับอย่างบอสโจด้วยกันแล้วกันนะครับเนาะเรียกได้ว่าคือศิลปินทุกคนในวงเนี่ย เขาก็แบบนะครับเต็มที่จริง ๆ แล้วก็บอสโจก็คือเต็มที่จริง ๆ นะครับบอสโจอย่างที่บอกว่าคิดดีทำดีสิ่งดีๆ ก็จะตามมาตามสไตล์บอสโจนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนด้วย กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยนะครับ รักทุกคนครับ